สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Thanchanit9.9 พี่แพรเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมาก เธอไม่ได้เป็นพี่สาวของฉันหรอกค่ะ แต่เป็นแฟนของพี่วุฒิพี่ชายสุดเฮี้ยวของฉันต่างหาก พี่วุฒิรูปหล่อ สูงโปร่ง หน้าตาคมคายออกแนวแบดบอย เขาเล่นดนตรีเก่งมาก ทั้งกีตาร์ กลองและร้องเพลง อายุ 25 เพิ่งเรียนจบแต่ยังไม่เป็นโลเป็นพายอะไรสักอย่าง ดีแต่ว่าพ่อแม่มีเงินเลยตามใจ พี่วุฒิมีรถขับหาเงินเองได้บ้างจากการเล่นดนตรีตามผับ แต่ก็ไม่เป็นหลักแหล่ง ส่วนมากจึงต้องขอตังค์แม่ใช้ พี่แพรกับพี่วุฒิรู้จักกัน เพราะเธอเป็นเพื่อนของเพื่อนพี่วุฒิ เธอเพิ่งเรียนจบเหมือนกัน อายุน้อยกว่าพี่วุฒิ2 ปี ทั้งคู่เกิดวันเดียวกัน แต่คนละปีเท่านั้น ดูดูเธอไม่น่าเป็นแฟนพี่วุฒิได้เลย เพราะเรียบร้อยเอาการเอางานขยันมาก ชอบดนตรี ร้องเพลงไพเราะน่าฟัง เมื่อเรียนจบก็ทำงานบริษัทใกล้บ้าน แต่ไกลจากบ้านเรามาก เราอยู่ลาดพร้าว ส่วนเธออยู่บางแคโน่น แต่เมื่อรักกับพี่วุฒิ พี่วุฒิก็อุตส่าห์รับส่งเธอถึงบ้าน เขาว่าเป็นห่วงไม่อยากให้เธอซ้อนมอเตอร์ไซค์บึ่งไปตามถนนใหญ่ และเข้าซอยเปลี่ยวไปอีกตั้งไกล ฉันกับพ่อแม่เกือบจะแน่ใจอยู่แล้วว่าจะได้พี่แพรมาเป็นพี่สะใภ้ที่น่ารัก แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็โกรธกันค่ะ พี่วุฒิไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร บ่นแต่ว่ารำคาญเพราะพี่แพรขี้หึงและชอบทำตัวเหมือนแม่ คือคอยห้ามเขาสูบบุหรี่ ดื่มเหล้า และบ่นว่าตลอดถ้าพี่วุฒิคบเพื่อนที่เธอเห็นว่าไม่ดี ฟังแล้วฉันจี๊ดเลยค่ะ พี่แพรเตือนน่ะถูกต้องแล้ว เธอพยายามให้พี่วุฒิออกห่างออกห่างจากสิ่งเลวๆทั้งหลาย แต่ดูสิ พี่ชายฉันมันไม่รักดีซะงั้น เวลาผ่านไปหลายเดือน พี่วุฒิไม่มีท่าทีจะกลับไปคืนดีกับพี่แพรเลย ไม่หนำซ้ำยังคบกับผู้หญิงใหม่อีกหลายคน ดูท่าพี่ชายฉันจะเละเทะกว่าเก่า ฉันคิดถึงพี่แพรจัง พี่แพรโทรหาฉันบ่อยๆ บอกว่าคิดถึงฉันมาก สำหรับพี่วุฒินั้นถึงจะคุยกันได้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว วันหนึ่งฉันทำความสะอาดบ้าน และพบจดหมายรูปตุ๊กตาหวานแหววถูกทิ้งขว้างอยู่ใต้โซฟา มันเป็นจดหมายที่พี่แพรเขียนมาง้อพี่วุฒิอย่างน่าสงสาร เธอรำพันว่าขีดที่ปฏิทินทุกวันว่าวันนี้พี่วุฒิโกรธเธอ วันนี้พี่วุฒิคุยโทรศัพท์กับเธอแต่ยังไม่หายโกรธ อีกวันก็จดว่าพี่วุฒิคงให้อภัยแล้วแต่ไม่เหมือนเดิม เธอขอร้องให้พี่วุฒิกลับมาหาเธอ รักกันอย่างเช่นวันที่ผ่านมา พี่ชายหัวดื้อของฉันใจร้ายมากๆ ฉันถามเขาว่ารู้ไหมว่าพี่แพรเจ็บปวดแค่ไหน เขาก็หัวเราะว่าฉันยังเด็กไม่รู้เรื่องหรอก เขาสิไม่รู้อะไรเลย หักอกคนอื่นแต่ตัวเองไม่เคยอกหัก แล้ววันหนึ่งเราก็ได้รับข่าวร้ายพี่แพรเสียชีวิตแล้ว ด้วยอุบัติเหตุรถบรรทุกชนมอเตอร์ไซค์ที่เธอซ้อนท้ายกลับจากที่ทำงาน ฉันร้องไห้ สงสารเธอใจแทบขาด ถ้ายังเป็นแฟนพี่วุฒิเธอคงไม่ตายอย่างนี้ ฉันขอให้พี่วุฒิพาฉันกับแม่ไปงานศพเธอ มันรวดเร็วเกินไปจริงๆ เมื่อมาคิดว่าต่อจากนี้ ฉันจะไม่ได้เจอหน้าหรือพูดคุยกับพี่สาวที่แสนดีคนนี้อีกแล้ว งานศพพี่แพรบรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศก เธอจากไปอย่างกระทันหัน อีกทั้งพ่อแม่เธอมีลูกสาวคนเดียว เป็นลูกสาวที่ดี หวังไว้ว่าจะให้เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ยามแก่เฒ่า แต่ก็ไม่มีวันนั้นอีกแล้ว รูปหน้าศพของพี่แพรสวยหวาน แต่ในตาเธอกลับดูเศร้าเหลือเกิน พี่วุฒิดูซึมๆไป เขานั่งอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆ และมีทีท่าว่าเสียเพื่อนคนหนึ่งไป ไม่ใช่สูญเสียคนรัก พี่วุฒิไม่เหลือใจให้พี่แพรแล้วจริงๆ น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ตลอดทางที่กลับบ้านไม่ว่าจะหมุนวิทยุไปคลื่นไหน ก็จะเจอแต่เพลงผู้หญิงที่บอกเล่าถึงความเศร้าโศกเสียใจตามง้อคนที่เธอรัก หรือไม่ก็ตัดพ้ออย่างน้อยใจ ฉันกับแม่มองหน้ากัน ขนาดพี่วุฒิปิดวิทยุเปิดเทปก็ยังมีแต่เพลงพวกนี้ อีก 3-4 วันต่อมา เขาบอกว่าพี่แพรมาหา ทั้งเข้าฝัน ทั้งมานั่งริมเตียง แต่เขาไม่กลัว บอกให้เธอไปสู่สุคติ วันเผาพี่แพรเราไปร่วมงานด้วย คืนนั้นหมาหอนทั้งคืน บรรยากาศรอบๆ บ้านดูมืดมัวและวังเวง ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังแว่วมาตามลมอยู่เป็นระยะ แม่ก็บอกว่าได้ยินเหมือนกัน ตอนแรกฉันไม่กล้าอยู่คนเดียว แม้แต่จะมองไปที่หน้าต่างหรือประตูฉันก็ไม่กล้า เพราะกลัวจะเห็นพี่แพรยืนอยู่ตรงนั้น ฉันรู้ว่าวิญญาณเธอยังไม่สงบ เธอยังคงเศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้ถึงความรักที่เธอสูญเสียไป ฉันสงสารจับใจ ไม่รู้จะทำยังไงให้เธอหมดห่วง และเชื่อเหลือเกินว่าเธอยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆพี่วุฒิไม่ยอมไปไหน ในที่สุดฉันก็สวดมนต์และนั่งสมาธิ อธิษฐานจิตถึงเธอบอกเธอว่าฉันจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอให้พี่วุฒิตอนที่รักกันทั้งการ์ดทั้งจดหมาย ผ้าพันคอที่เธอถัก knitting เสื้อที่เธอซื้อ ฉันจะเก็บใส่กล่องอย่างดี และวันหนึ่งเมื่อพี่วุฒิมีวุฒิภาวะกว่านี้ เขาจะได้เห็นสิ่งของพวกนี้ทุกอย่างและรูปถ่ายทุกใบ เขาจะได้หวนนึกถึงพี่แพรและรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายสูญเสีย ฉันขอให้พี่แพรไปสู่สุคติ สักวันหนึ่งฉันจะดึงเอาความรักที่พี่วุฒิทิ้งไปนั้น กลับมาให้พี่แพรให้จงได้ ฉันสัญญา